สวัสดีครับมาพบกับช่องนาภู channel อีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บักฟานจะพามากินก้อยปลาหมึกพี่น้องมื้อนี้ ก้อยปลาหมึกกล้วยเนาะพี่น้องเนาะ กับบรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ยพายุเข้าบักคำผานก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องสองมื้อโลดพี่น้องเอ้ย มาผักแกล้มก็สิมีขะแยงแล้วก็ผักกาดเขียวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สะระแหน่ ผักหอมใบชีใบเดือยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ว่าคำผานนี่เด้อพี่น้องเอ้ยมา แต่ตอนนี้ก็ยังตกดินอยู่พี่น้องเอ้ยมามาฟ้าวๆพี่น้องเอ้ย แสกว่าคำผานเนาะพี่น้องเอ้ย อืม สะระแหน่พี่น้อง อื้อหือ คือเอียงแรงๆจังซี่พี่น้อง อืม บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเลย นี่ยังตกดินอยู่ หนวดใหญ่ๆเลยพี่น้องเลย ตกได้ตกดีเนาะพี่น้องเนาะฝนกัน อืมก้อยก็แซ่บอยู่ตัวพี่น้องเลย อืมคักขนาดพี่น้องเลย อืมงามพี่น้อง จวดจ้าพี่น้องเลย อันนี้ว่าคำผ่านไปลวกก่อนนะพี่น้อง จะมาก้อย อืมเนื้อบานครับพี่น้อง โอ้คักขนาดพี่น้องเลย ฝนกระตกดินพอฝนพี่น้องเลย กะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมในสองนาภู channel เลยเด้อพี่น้องเลย ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะที่เขาว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวคำผาน ก็อย่าลืมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้บ่าวคำผานเด้อพี่น้องเลย กะสำหรับคลิปนี้บ่าวคำผานก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ